สวัสดีครับ ก็กลุ่มผมนะครับจะมาช่วยเสนอแนะวิธีการแก้ปัญหานะครับ โดยกลุ่มผมนะครับจะทำเกี่ยวกับ นมโคไทยมิลค์นะครับ ซึ่งกลุ่มผมนะครับมีนายภัคพลภาสิทธิ์แล้วก็นายชินกิจเลียวครับผม ซึ่งจากที่ผมหาข้อมูลมานะครับก็คือการเพิ่มยอดขายนะครับ ควรเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายครับ เช่นการขายสินค้าบนออนไลน์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นบน Shopee หรือว่า Lazada และ Facebook หรืออื่นๆครับผม อย่างต่อไปนะครับก็คือแนวทางการทำการตลาดออนไลน์ครับ ในกลุ่มที่พวกเราทำได้คือการเลือกโปรโมทสินค้าในรูปแบบต่างๆครับ การทำ Market Research และการทำความเข้าใจสินค้าให้ลึกขึ้น และแบ่งกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนครับ เพื่อเลือกว่าจะเจาะกลุ่มลูกค้าไหน ต่อไปนะครับก็คือเราสามารถโปรโมทสินค้า การเปลี่ยนโลโก้ให้ดูทันสมัยมากขึ้นได้ครับ และสามารถดึงทำให้เราสามารถดึงดูดลูกค้าได้ และทำให้เราสามารถเพิ่มยอดขายโดยการเปลี่ยนแปลง packaging ให้ดูดีขึ้น และทันสมัยกว่าคู่แข่งครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำตามนี้นะครับ ผมคิดว่าทำให้กลุ่มลูกค้านะครับเราสามารถดึงดูดกลุ่มลูกค้าได้ครับทำให้คนน่ะสามารถอยากซื้อเราครับ แล้วก็ทำให้เป็นอะไรที่ต้องการต่อตลาดได้ครับ ขอบคุณมากครับ